กลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษากลุ่มเครือข่ายที่ ห้า มีการบริหารการจัดการกลุ่มเครือข่ายภายใต้การมีส่วนร่วม โดยมีนางสาวคุรุรัตน์วรวณิชชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบางชวดอนุสรณ์เป็นประธานกลุ่มเครือข่าย นางสุภวรรณการุญยวี ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบางขัน เป็นรองประธานกลุ่มเครือข่าย นางสาวจารุชาสมศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองห้าพฤกษชัดราชบำรุง เป็นรองประธานกลุ่มเครือข่าย และมีคณะกรรมการกลุ่มเครือข่ายดังนี้ นางสุชาวดีสุทธิวานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนจารุสรบำรุง นางบังออนอยู่ยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนวันครูสองห้าศูนย์สอง นางช่อมาลัยคงสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะวันเรือง นางสาวใยจิตสารนิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงเขาย้อน นายพิชยพงษ์สมบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสว่างภพ นางสาวสารินีอาสา ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหัตถสารเกษตร นายการเวกแสงเทศ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิริจันทาราม นางสาวทวินันท์ใสขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมงคลพุการาม กลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษากลุ่มเครือข่ายที่ ห้า มีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายจำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน แบ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่จำนวน สาม โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลางจำนวน หก โรงเรียน และโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน สอง โรงเรียน มีครูและบุคลากรจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า คน นักเรียนจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน นักเรียนที่ติดเชื้อจำนวน สองร้อยยี่สิบหก คน นักเรียนที่อยู่ในระหว่างการรักษาจำนวน สิบ คน นักเรียนที่รักษาหายแล้วจำนวน สองร้อยสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ติดเชื้อจำนวน เจ็ด คน รักษาหายแล้วทุกคน นักเรียนที่ติดเชื้อคิดเป็นร้อยละ สี่จุดเจ็ดเจ็ด นักเรียนที่อยู่ระหว่างการรักษาคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นักเรียนที่รักษาหายแล้วคิดเป็นร้อยละ สี่จุดห้าหก ครูและบุคลากรที่ติดเชื้อคิดเป็นร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายที่ ห้า มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน โดยมีการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Demand คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย แบบออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง และการสอนแบบ On Air คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดสี่ห้า แผนการเปิดเรียนออนไซต์ของโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายที่ ห้า มีโรงเรียนที่กำหนดแผนการเปิดเรียนออนไซต์ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือโรงเรียนวันครู สองห้าศูนย์สอง วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบางชวดอนุสรณ์ โรงเรียนคลองห้าพฤกษชัดราชบำรุง โรงเรียนบึงเขาย้อน และโรงเรียนวัดสว่างภพ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนวัดตะวันเรือง และโรงเรียนชุมชนวัดหัตถสารเกษตร วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง โรงเรียนคือ โรงเรียนจารุสรบำรุง และโรงเรียนวสิริจันทาราม และวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง โรงเรียนคือ โรงเรียนวัดมงคลพุการาม และโรงเรียนชุมชนวัดบางขัน กลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษากลุ่มเครือข่ายที่ ห้า ขอนำเสนอข้อมูลทั่วไป และการดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ดังนี้ โรงเรียนบางชวดอนุสรณ์
โรงเรียนบางชวดอนุสรณ์เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีครูและบุคลากรจำนวน สี่สิบเอ็ด คน นักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน มีรูปแบบการบริหารงานโรงเรียนเป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อน B-Smile Model จัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แบบผสมผสานได้แก่ ออนไลน์ On Demand On Air On Hand จัดการเรียนการสอน สาม วิชาหลัก หนึ่ง บูรณาการทักษะชีวิต แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูง จี แพท ไฟว์ Step ส่งเสริมนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมผู้เรียน ให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โรงเรียนชุมชนวัดบางขัน
Welcome to ชุมชนวัดบางขัน School โรงเรียนชุมชนวัดบางขันตั้งอยู่ณเลขที่ หกสิบแปด หมู่ แปด ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นำทีมด้วยคณะผู้บริหารนางสุภวรรณการุญยวี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอดิศักดิ์ทองสวัสดิ์ และนายนิธิพัฒน์ปรีชาชาญรองผู้อำนวยการโรงเรียน ณ ปัจจุบันประกอบไปด้วยครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบหก คน นักเรียนจำนวน แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ช่วงสถานการณ์โควิด โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนผสมผสาน สาม รูปแบบ ได้แก่ ออนไลน์ on demand และ on hand รายงานสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของโรงเรียน ครูเป็นผู้ติดเชื้อ สอง คน นักเรียน สามสิบเก้า คน รวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน ปัจจุบันหายและกลับบ้านได้ แผนการเปิดเรียนออนไซต์ของโรงเรียนชุมชนวัดบางขันนั่นก็คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Plane Model โรงเรียนพร้อม ครูพร้อม นักเรียนพร้อม เราจะบินข้ามผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะ
โรงเรียนคลองห้าพุทธชัดราชบำรุง โรงเรียนคลองห้าพุทธชัดราชบำรุง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ทั้งระบบออนไลน์ on hand และ on demand โดยนำกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่ยึดผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยระดับปฐมวัย มุ่งเน้นพัฒนาการเด็กทั้ง สี่ ด้าน ช่วงชั้นที่ หนึ่ง มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมเสริมทักษะพื้นฐาน การคิด การอ่าน และการเขียน ช่วงชั้นที่ สอง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีทักษะชีวิต ทักษะทางสังคม และบูรณาการกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และเข้าถึงการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โรงเรียนจารุสรบำรุง
โรงเรียนจารุสรบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง นางสุชาวดีสุทธิวานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนจารุสรบำรุง การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่งที่ผ่านมามีการผสมผสานระหว่าง On Demand ออนไลน์ และ On Hand รูปแบบที่หนึ่ง On Demand โรงเรียนจัดการเรียนการสอนผ่าน ดี แอล ที วี และ YouTube รูปแบบที่สอง ออนไลน์ ผ่าน Google Meet Zoom Group Line Call และ Google Classroom สำหรับนักเรียนที่ไม่พร้อม โรงเรียนจัดนำหนังสือแบบฝึกหัด ใบงาน และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ ส่งไปรษณีย์ไปให้นักเรียนหรือให้ผู้ปกครองมารับที่โรงเรียน นักเรียนที่เรียน On Demand มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออนไลน์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ On Hand สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่สอง อนุบาลยังเรียนแบบ On Hand ผสม On Demand ป หนึ่ง ถึง ป สาม ออนไลน์ผสม On Demand ป สี่ ถึง ป หก ออนไลน์ผสม On Demand โดยมีแผนการเปิดเรียน On Site ในภาคเรียนที่สอง ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โรงเรียนวันครู สองห้าศูนย์สอง
โรงเรียนวันครู สองพันห้าร้อยสอง ได้แบ่งกลุ่มเรียนออนไซต์แบบสลับวันเรียน ห้า วัน หยุด เก้า วัน แบ่งเป็นกลุ่ม เอ สำหรับนักเรียนที่มีผู้ปกครองมารับส่ง และกลุ่ม บี สำหรับนักเรียนที่ขึ้นรถรับส่งและเดินทางมาด้วยตนเอง การจัดทำ Small Bubble ด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ตรวจสอบ ปรับปรุง ทำความสะอาดโรงเรียนอยู่เสมอ จัดเตรียมอ่างล้างมือและสบู่ล้างมือให้เพียงพอ จัดสถานที่ทุกส่วนให้เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร แจ้งผู้ปกครองนักเรียนที่มีอาการเจ็บป่วยหรือกลับจากพื้นที่เสี่ยงให้หยุดเรียน ส่วนด้านห้องเรียนและห้องปฏิบัติการอื่น ๆ จัดพื้นที่ให้มีอากาศถ่ายเทสะดวก เว้นระยะห่าง จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ให้เพียงพอ หมั่นทำความสะอาดอย่างน้อยวันละ สอง ครั้ง ห้องพยาบาลจะจัดหาครูไว้เพื่อดูแลนักเรียน โรงอาหารเน้นเรื่องทำความสะอาดและอาหารปรุงสุกเป็นสำคัญ ด้านรถรับส่งนักเรียน เน้นปฏิบัติตาม หก มาตรการหลักอย่างเคร่งครัด
โรงเรียนวัดตะวันเรือง
โรงเรียนวัดตะวันเรือง ตั้งอยู่ที่ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีครูและบุคลากร ยี่สิบสี่ คน นักเรียน ส มร้อยสามสิบ คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการช่อมาลัยคงศิริ จุดเด่นของโรงเรียนวัดตะวันเรือง คือ เป็นโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงนักเรียนได้เรียนวิชาดนตรีไทยทุกคน ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดให้เหมาะกับช่วงวัย โดยมีครูจัดสอนทั้งในและนอกเวลาเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับโอกาสแสดงดนตรีไทยเทิดพระเกียรติร่วมกับองค์กรท้องถิ่นมาโดยตลอด รวมทั้งการให้บริการด้านดนตรีแก่วัดและชุมชน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเรื่อยมาระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน
โรงเรียนบึงเขาย้อน
โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีบุคลากรจำนวน ยี่สิบสาม คน ปัจจุบันมีนักเรียนในความดูแล ห้าร้อยสามสิบหก คน การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ โดยดำเนินงานตาม Study Model ภายใต้แนวคิดที่ว่า จัดการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบตามความพร้อมของผู้ปกครอง รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand On Demand และออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย เน้นจัดประสบการณ์ร่วมกับผู้ปกครอง โดยการเสริมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ด้วย โฟร์ เอ Model ระดับชั้นประถมศึกษา เน้นการจัดการเรียนการสอน ห้า รายวิชาหลัก พร้อมบูรณาการกับทักษะชีวิต โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อเป็นอนาคตของชาติสืบไป
โรงเรียนวัดสว่างภพ
โรงเรียนวัดสว่างภพ กลุ่มเครือข่ายประสิทธิภาพที่ ห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยได้จัดการศึกษาภายใต้โมเดลการศึกษา เอส ดับเบิลยู พี Model โดยมีการบริหารจัดการแบบ พี ดี ซี เอ โดยมีการวางแผนการเรียนการสอนร่วมกัน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นในแนวทางเดียวกัน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน โดยมีการวัดผลการเรียนรู้ที่เกิดขึ้น ภายใต้การนิเทศติดตามอย่างเข้มแข็ง มีการบูรณาการรูปแบบการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็น On Demand ออนไลน์ และ On Hand ภายใต้หลักแนวคิด Flip Classroom ห้องเรียนกลับด้าน โรงเรียนวัดสว่างภพ มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สู่ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โรงเรียนชุมชนวัดหัตถสารเกษตร
เราคุ้นเคยกับการเปรียบว่า เด็กคือผ้าขาวที่พร้อมให้ผู้ใหญ่แต่งแต้มสีสันลงในผ้าผืนนั้นได้ตลอดเวลา แต่โรงเรียนชุมชนวัดหัตถสารเกษตรมองอีกมุมหนึ่งว่า เด็กคือผ้าหลากสีที่แต่ละผืนมีจุดเด่นมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป โจทย์ของเราคือจะทำอย่างไรจะพัฒนาแบบใดเพื่อให้ผ้าหลากสีเหล่านั้น แสดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มตามศักยภาพ โดยใช้บริบทเป็นฐาน จึงเป็นที่มาของแนวคิดปลูกคน หัวใจสำคัญของแนวคิดนี้คือ การดูแลเอาใจใส่ มีอาคารสถานที่สะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น มีอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน มีนมโรงเรียนดื่มทุกวันอย่างมีคุณภาพ มีน้ำดื่มสะอาดและเพียงพอ การเรียน การเล่น มีความสุขสนุกในทุกวัน ความมุ่งมั่นและตั้งใจนี้จึงเป็นที่มาของวิสัยทัศน์โรงเรียนชุมชนวัดหัตถสารเกษตรที่ว่า การจัดการศึกษาที่มุ่งบริบทเป็นฐาน นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีพัฒนาการสมวัย ควบคู่กับการมีสำนึกพลเมือง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนอย่างยั่งยืน
โรงเรียนวัดสิริจันทาราม โรงเรียนวัดมงคลพุการาม
สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดมงคลพุการาม หก เจริญอุปถัมภ์ค่ะ นางสาวทวินันท์ ใสขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมงคลพุการาม หก เจริญอุปถัมภ์ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ใน สาม รูปแบบ คือ On Air On Hand และ On Demand รูปแบบการจัดการเรียนการสอน On Air นักเรียนจะเรียนผ่านช่องทางมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี การจัดการเรียนการสอน On Hand คุณครูแจกใบงานและแบบฝึกหัดให้นักเรียนเรียนที่บ้าน On Demand คุณครูจัดทำคลิปวิดีโอส่งในกลุ่มไลน์ประจำชั้นให้นักเรียน โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับผู้ปกครอง ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มประจำชั้น ไลน์กลุ่มโรงเรียน และเฟซบุ๊กโรงเรียน โรงเรียนวัดมงคลพุการาม หก เจริญอุปถัมภ์ เล็งเห็นความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนและตระหนักว่าโรงเรียนหยุดแต่ไม่หยุดเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษากลุ่มเครือข่ายที่ ห้า ขอจบการนำเสนอข้อมูลทั่วไป และการดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ขอบคุณค่ะ